สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาพบกับ พระโพธิสัตว์ กวนอิมหรือเจ้าแม่กวนอิมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ คือกล่องเดิมๆจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่หน้ากล่องจะเขียนพระโพธิสัตว์กวนอิม วัดประดู่ฉิมพีกทมนะครับนี่กล่องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนได้รับชมข้างในกันนะครับ ประวัติการจัดสร้างของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็คือคุณ ชินเลืองวานิชนะครับ ได้ฝันว่ามีการจัดสร้างองค์พระแม่กวนอิมมาถวายหลวงปู่โต๊ะนะครับ เมื่อตื่นขึ้นมาจากฝันนะครับ ได้ กราบเรียนให้หลวงปู่โต๊ะนะครับ ได้รับฟังเกี่ยวกับว่าได้มีนิมิตฝันว่าได้สร้างรูปหล่อถวายหลวงปู่นะครับ เมื่อหลวงปู่รับฟังดังนั้นนะครับ ก็ เขาเรียกว่า สนองศรัทธานะครับ โดยมอบหมายให้คุณชินเนี่ยได้ไปจัดสร้างองค์พระแม่กวนอิมขึ้นมาสองขนาดนะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กที่ผมถืออยู่นี้จัดสร้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จำนวนการสร้างทั้งหมด ห้าร้อย องค์นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ พระชุดนี้นะครับ มีเก๊ปลอมแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ อยากให้พิจารณาองค์จริงเป็นหลักนะครับ ตรงนี้จะอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้เนี่ยได้มาจาก ลูกศิษย์เก่านะครับ ที่อยู่เพชรเกษมนะครับ ซอยเพชรเกษมนะ ตรงข้ามวัดนะครับนี่นะ ดูง่ายนะครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับ พระเครื่องรุ่นนี้มีการต่อโค้ดกำกับด้วยนะ นี่ต่อเต่าตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีแบบนี้ส่งมาขายกิมตลาดพลูได้นะครับ ยินดีรับเช่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ